หากวันหนึ่ง ครอบครัวที่คุณรักที่สุด เลือกกองเงินเย็นชามากกว่าหัวใจของคุณ คุณจะทำอย่างไรจะยอมรับหรือจะหนีออกไป คืนนี้ ความจริงอันโหดร้ายจะถูกเปิดเผย น้ำตาที่รินไหลไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอ แต่มันคือร่องรอยของหัวใจที่ถูกหักหลัง เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตั้งคำถาม ว่าความรักแท้จริงสำคัญกว่าทรัพย์สินหรือไม่ น้ำตาแห่งความจริง เมื่อครอบครัวเลือกเงินแทนหัวใจ สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ ม่านสีซีดปลิวเบาๆคล้ายกระซิบคำเตือนบางอย่าง กลิ่นอับชื้นของบ้านเก่าอบอวลอยู่ในอากาศทำให้หัวใจของเธอหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม เธอยืนอยู่กลางห้องโถง ตาของเธอจับจ้องไปยังโต๊ะไม้ยาว บนโต๊ะมีซองเอกสารวางเรียงอย่างเรียบร้อย เสียงกระดาษเสียดสีกันทุกครั้งที่ถูกเปิด ดังชัดเจนราวกับเสียงตัดสินชะตา พี่ชายของเธอหันหน้ามองลงไม่สบตา น้องสาวก้มศีรษะมือกำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด บรรยากาศอึดอัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของแต่ละคน หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับกลองรัว ผู้เป็นแม่นั่งนิ่งบนเก้าอี้ไม้เก่า สายตาเฉยชาเหมือนไม่ใช่สายตาที่เคยอ่อนโยน ปากของแม่เอ่ยคำสั้นๆ เงินก้อนนี้สำคัญกับครอบครัวมากกว่า คำพูดนั้นบาดลึกเข้าไปในใจ เหมือนมีดคมกรีดผ่านความทรงจำทั้งหมดที่เคยมีร่วมกัน ภาพความอบอุ่นในวัยเด็กแตกสลาย เหลือเพียงความเย็นชาแทรกซึมเข้าทุกอณู มือของเธอสั่นเล็กน้อย เหงื่อซึมออกมาตามฝ่ามือ เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังสะท้อนในหู เสียงรอบข้างเบาลงเหลือเพียงความเงียบหนักอึ้ง เธอมองใบหน้าของคนที่เธอรัก แต่กลับเห็นเพียงเงาของคนแปลกหน้า สายตาที่เคยมีประกายอาทร กลับเต็มไปด้วยความโลภที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ลมหายใจติดขัดในลำคอ น้ำตาเอ่อคลอแต่ไม่มีแรงแม้แต่จะปล่อยให้ไหล ความจริงตรงหน้าหนักหน่วงเกินจะยอมรับ ความรักที่เธอเชื่อมั่นกลับพ่ายแพ้ต่อกองเงินก้อนนั้น เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ไม้พื้นใต้เท้าส่งเสียงดังเอียด เสียงนั้นเหมือนตอกย้ำความเปราะบางของทุกสิ่ง โลกทั้งใบเหมือนกำลังพังทลายลงตรงหน้า เธอพยายามสูดหายใจเข้าลึก กลิ่นไม้เก่าผสมกับฝุ่นที่ฟุ้งกระจายทำให้ลำคอแสบและจุกแน่น ความเงียบภายในห้องกลับกดทับยิ่งกว่าคำพูดใด พี่ชายเลื่อนซองเอกสารเข้ามาใกล้ เสียงกระดาษเสียดสีกับโต๊ะทำให้เธอสะดุ้ง น้องสาวเหลือบตามองเธอเพียงเสี้ยววินาที แต่ในดวงตานั้นไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เธอรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดออกจากครอบครัว เหมือนเป็นคนนอกที่ยืนอยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้า หัวใจบีบรัดแน่นจนเจ็บ ร่างกายสั่นไหวโดยไม่อาจควบคุม แม่เอื้อมมือไปแตะซองเอกสาร แหวนทองบนมือนั้นสะท้อนแสงไฟสลัว แสงวาบนั้นแทงตาเธอเหมือนประกายคมมีด ทุกสิ่งที่เคยศรัทธากำลังถูกทำลายลงช้าๆ เธอกระพริบตาน้ำตาไหลลงแก้มโดยไม่รู้ตัว เสียงหยดน้ำกระทบพื้นไม้ชัดเจนกว่าทุกสิ่ง ในห้องที่เต็มไปด้วยคนที่เธอรัก กลับไม่มีใครเงยหน้ามามองน้ำตาของเธอเลย ความว่างเปล่าครอบงำหัวใจ เสียงในหูเธอเริ่มดังขึ้นเหมือนคลื่นกระแทกฝั่ง แต่ละจังหวะเต็มไปด้วยความปวดร้าว ความจริงที่ไม่อาจหนีหลีกกำลังกลืนกินเธอทีละน้อย เธอยกมือขึ้นกอดอก หวังเพียงปกป้องหัวใจที่แตกสลาย แต่ความเย็นชาจากสายตารอบข้าง กลับซึมลึกเข้าไปยิ่งกว่าเดิม เสียงเก้าอี้ไม้ถูกเลื่อนดังครืด พี่ชายลุกขึ้นยืนดวงตาไม่แม้แต่จะมองเธอ เขาเก็บซองเอกสารใส่กระเป๋า ราวกับกำลังหอบเอาความหวังทั้งหมดไปจากบ้านหลังนี้ น้องสาวยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มนั้นเย็นชาเหมือนแผ่นน้ำแข็ง มือของเธอยื่นไปลูบซองเงินอีกซอง แววตาที่เปล่งประกายไม่ใช่ความสุข แต่เป็นความโลภที่น่าหวาดหวั่น แม่ยังคงนั่งนิ่ง ริมฝีปากขยับช้าๆ นี่คือสิ่งที่ครอบครัวต้องการ เสียงนั้นก้องสะท้อนในหัวเธออย่างไม่รู้จบ ร่างกายเธอชาไปทั้งตัว ขาแทบไม่มีแรงยืน เธอพยายามมองหาความอบอุ่น แต่สิ่งที่พบมีเพียงความว่างเปล่าอันเย็นเยียบ หัวใจเธอเต้นแรงจนหายใจติดขัด เสียงในอกดังรัวเหมือนจะทะลุออกมา เธออยากกรีดร้อง แต่ลมหายใจก็ถูกความเจ็บปวดกลืนหายไปทั้งหมด เธอก้าวถอยหลังอีกครั้ง โลกตรงหน้าสั่นไหวเหมือนภาพลวงตา แสงไฟบนเพดานกระพริบวูบวาบ ทำให้ทุกเงาในห้องยิ่งน่าหวาดหวั่น เธอได้ยินเสียงนาฬิกาเก่าบนผนัง เข็มเดินอย่างเชื่องช้า แต่ละจังหวะเหมือนค้อนทุบซ้ำลงกลางอก ความเจ็บปวดสะสมจนแทบระเบิดออกมา มือของเธอแตะผนังเพื่อพยุงตัว ผิวไม้เย็นชื้นจนฝ่ามือสั่น เธอหลับตาเพียงครู่เดียว ภาพความทรงจำเก่าๆก็ไหลย้อนกลับมา เสียงหัวเราะของครอบครัวในอดีต กลิ่นอาหารที่แม่เคยทำอย่างอ่อนโยน แววตาของพี่ชายที่เคยปกป้อง มือของน้องสาวที่เคยจับไว้ไม่ปล่อย ทั้งหมดนั้นแตกสลายเป็นเสียงเล็กๆ เมื่อเธอลืมตากลับมาเจอความจริง พี่ชายกำลังนับเงินอย่างตั้งใจ น้องสาวยิ้มด้วยความพอใจเกินควร แม่ยังคงนิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลมหายใจของเธอสะดุด หัวใจเธอเหมือนถูกกดจมลงใต้น้ำ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึก ไม่มีใครเอื้อมมือมาช่วยเหลือเลย เธอก้มหน้าลงต่ำ น้ำตาไหลเปื้อนพื้นไม้เก่าเป็นวงกลม เสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังแข่งกับเสียงนับธนบัตร ทุกหยดเหมือนประกาศความสิ้นหวังของหัวใจ เธอเงยหน้ามองอีกครั้ง ภาพครอบครัวที่นั่งอยู่ตรงหน้า กลับเลือนรางเหมือนภาพเงาในกระจกแตกร้าว ยิ่งจ้องนานยิ่งรู้สึกว่าทุกคนห่างไกลออกไป กลิ่นธนบัตรใหม่ลอยอวนในอากาศ กลบกลิ่นอบอุ่นที่เคยมีในบ้านหลังนี้ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก แต่สิ่งที่ได้คือรสขมฝาดในลำคอ ความหนาวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แม้ห้องจะปิดสนิทไม่มีลมพัด แต่เธอกลับสั่นสะท้านจนฟันกระทบกัน เหมือนถูกขังอยู่ในโลกที่ไร้แสงสว่าง เธออยากเอื้อมมือไปคว้าใครสักคน อยากได้ยินเสียงปลอบโยนเพียงคำเดียว แต่ไม่มีใครเหลียวแล มีเพียงแสงจากโคมไฟที่สั่นไหวบนเพดาน เหมือนกำลังหัวเราะเยาะชะตาของเธอ เธอหลับตาลงแน่น พยายามกักเก็บเสียงสะอื้นในอก แต่ยิ่งพยายามกลับยิ่งดังสะท้อนในหัวใจ เหมือนเสียงร้องไห้ของเด็กที่ไม่มีใครฟัง เธอเปิดตาขึ้นช้าๆ สายตาปะทะกับกองเงินบนโต๊ะ แสงไฟสะท้อนสีเขียวของธนบัตร คล้ายเปลวไฟที่เผาผลาญความทรงจำทั้งหมด พี่ชายยื่นมือออกไปหยิบเพิ่ม เสียงเล็บขูดกับกระดาษดังเสียดแทงหู น้องสาวหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเย็นเฉียบกว่าลมหนาวกลางคืน แม่ถอนหายใจยาว น้ำเสียงเรียบเฉยเอ่ยคำว่าจบกันเสียที คำพูดนั้นเหมือนประตูที่ปิดตาย ตัดเส้นทางหัวใจไม่ให้ย้อนกลับไปอีก ร่างของเธอแข็งทื่อ สายตาพร่ามัวเพราะน้ำตาที่เอ่อเต็ม เสียงในอกดังแรงจนเหมือนจะฉีกขาด โลกทั้งใบหมุนวลรอบตัว และความจริงอันโหดร้ายก็ยังคงชัดเจนอยู่ตรงหน้า เธอยกมือขึ้นปิดหู หวังจะหนีจากเสียงหัวเราะและคำพูดที่กรีดลึก แต่เสียงนั้นยังดังก้องในความคิด เหมือนฝันร้ายที่ตามติดไม่ยอมปล่อย ดวงตาของเธอสั่นไหว ภาพตรงหน้ากลายเป็นเพียงเงามัว ทุกคนกำลังเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า เหมือนหุ่นเชิดที่ขยับด้วยแรงของเงินตรา หัวใจเธอเจ็บปวดจนแทบแตกสลาย ความรักที่เธอเคยศรัทธาถูกทำลายลงต่อหน้า บ้านที่ควรเป็นที่พึ่งกลับกลายเป็นคุกเย็นชา ไม่มีความอบอุ่นหลงเหลือแม้เพียงเศษเสี้ยว เธอก้าวถอยจนหลังชนผนัง เสียงไม้ดังสะท้อนเหมือนประกาศความโดดเดี่ยว ร่างทั้งร่างสั่นระริกจนแทบทรุดลง ลมหายใจหอบถี่เหมือนคนจมน้ำใกล้สิ้นใจ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงจันทร์ซีดจางลอดผ่านม่านที่ปลิวเบา ความเงียบของค่ำคืนภายนอก กลับอบอุ่นกว่าภายในบ้านที่เต็มไปด้วยสายเลือดเดียวกัน เธอยื่นมือไปแตะกระจกหน้าต่าง ผิวเย็นเฉียบส่งความสั่นสะท้านเข้าสู่ปลายนิ้ว หยดน้ำตาไหลร่วงกระทบพื้น ผสมกับแสงจันทร์ที่ส่องลอดเข้ามาเป็นประกายหม่น เบื้องหลังเธอยังมีเสียงนับเงินต่อเนื่อง แต่ละใบถูกพลิกอย่างช้าๆ เสียงเสียดสีของกระดาษดังก้อง ราวกับบทสวดที่ทำลายหัวใจทีละคำ เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก กลิ่นฝุ่นและกลิ่นอับของบ้านโบราณ ชวนให้เธอรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในความทรงจำที่ไม่มีทางหลบหนี เสียงลมหายใจของตัวเองดังแข่งกับหัวใจที่เต้นรัว ร่างกายเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เธอพยายามกอดตัวเองแน่น หวังปลอบโยนด้วยแรงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด แต่ความว่างเปล่าก็ยังคงโอบล้อมอยู่รอบกาย เธอหันกลับไปช้าๆ สายตาจ้องมองครอบครัวที่ยังคงเพลิดเพลินกับเงินตรา ไม่มีใครหันมาเห็นความเจ็บปวดที่เธอแบกไว้ และนั่นคือภาพที่กรีดลึกยิ่งกว่ามีดเล่มใด ริมฝีปากของเธอสั่นไหว เสียงที่หลุดออกมาแผ่วเบาราวกับสายลม แล้วหัวใจล่ะไม่มีค่าเลยหรือ แต่คำถามนั้นจมหายไปในอากาศที่หนักอึ้ง พี่ชายชะงักเพียงชั่วครู่ ก่อนหันไปสนใจธนบัตรในมืออีกครั้ง น้องสาวหัวเราะเบาเหมือนไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น ส่วนแม่เพียงเหลือบตามองด้วยสายตาเย็นชา ความเงียบกลับมาปกคลุม เธอรู้สึกเหมือนถูกผลักออกจากโลกของพวกเขา ดวงตาที่พร่ามัวเต็มไปด้วยน้ำตา มองเห็นแต่เงาร่างของคนที่เคยรัก ซึ่งบัดนี้กลายเป็นคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิง เธอก้าวช้าๆออกจากผนังที่พิงอยู่ พื้นไม้ส่งเสียงดังราวกับสะท้อนความเจ็บปวด ทุกก้าวที่เดินเหมือนถูกดึงถอยหลัง แต่หัวใจกลับผลักดันให้ก้าวต่อไป แสงจันทร์ยังคงสาดส่องเข้ามา จับต้องเส้นผมและน้ำตาของเธอจนแวววาว เหมือนโลกภายนอกกำลังโอบกอดอย่างอ่อนโยน ในขณะที่โลกภายในบ้านกำลังไล่เธอให้ออกไปอย่างไร้เยื่อใย เสียงหัวใจของเธอยังคงดังไม่หยุด เหมือนกลองที่ถูกตีซ้ำไม่รู้จักจบ มือที่สั่นสะท้านกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว ความเจ็บนั้นกลับน้อยกว่าบาดแผลในใจ เธอก้าวผ่านโต๊ะไม้ยาว สายตาเหลือบเห็นกองเงินวางซ้อนเป็นชั้น แสงไฟสะท้อนขึ้นมาบนใบหน้าของทุกคน แต่ละใบหน้าชุ่มด้วยความพอใจ โดยไร้ร่องรอยความรักที่เคยมีร่วมกัน เธอหยุดยืนตรงปลายโต๊ะ ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แม้จะมีเสียงเงินถูกพลิกไปมา แต่สำหรับเธอแล้วมันเหมือนเสียงโซ่ตรวนพันธนาการ ริมฝีปากเธอเม้มแน่น คอแห้งผากจนกลืนลำบาก เธอพยายามจะพูดอีกครั้ง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอไม่อาจเอื้อนเอ่ย เธอรู้สึกถึงหยดน้ำตาที่ไหลไม่หยุด เหมือนบาดแผลที่ไม่มีทางสมาน ทุกการเต้นของหัวใจคือการย้ำเตือน ว่าความจริงอันโหดร้ายได้พรากครอบครัวไปจากเธอแล้ว เธอหันมองทีละคน สายตาพยายามค้นหาความอ่อนโยนที่เคยคุ้น แต่สิ่งที่พบมีเพียงความแข็งกระด้างและเฉยชา ราวกับผนังหินที่ไม่อาจเจาะทะลุ เสียงหายใจของเธอถี่รัว หน้าอกบีบแน่นเหมือนถูกกดด้วยหินก้อนมหึมา เธอก้าวถอยหลังทีละน้อย จนแผ่นหลังชนเข้ากับประตูไม้หนัก มือของเธอสั่นเมื่อวางบนลูกบิด ผิวโลหะเย็นเยียบแทงเข้าฝ่ามือ ความกลัวและความสิ้นหวังไหลลวนในสายเลือด หัวใจเธอสั่นไหวเหมือนจะหยุดเต้นได้ทุกขณะ แต่ไม่มีเสียงเรียกไม่มีใครห้าม พี่ชายยังคงก้มหน้านับเงิน น้องสาวยังจ้องกองธนบัตรด้วยแววตาโลภ แม่ยังนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้นที่ไร้หัวใจ ความจริงตรงหน้านั้นโหดร้ายเกินรับไหว เธอไม่รู้ว่าหากเปิดประตูออกไป โลกภายนอกจะโอบรับหรือผลักไส แต่เธอก็รู้ ภายในบ้านนี้ไม่มีที่สำหรับหัวใจของเธออีกต่อไป เธอกำลูกบิดแน่นขึ้น ลมหายใจสุดท้ายภายในบ้านเต็มไปด้วยกลิ่นฝุ่นและความเย็นชา ก่อนที่เธอจะค่อยๆเปิดประตูออกไป เสียงบานพับดังเอี๊ยดก้องไปทั่วห้อง แต่ไม่มีใครแม้แต่จะเงยหน้ามอง พวกเขายังคงหมกมุ่นอยู่กับกองเงินตรงหน้า ราวกับเธอไม่เคยมีตัวตน สายลมกลางคืนพัดเข้ามาปะทะร่าง กลิ่นดินชื้นและกลิ่นหญ้าสดใหม่พาให้เธอหายใจโล่ง ความมืดภายนอกกลับอบอุ่นกว่าความสว่างในบ้าน ที่เต็มไปด้วยเงาโลภและความว่างเปล่า เธอก้าวออกไปช้าๆ น้ำตายังคงไหลแต่หัวใจกลับเบาขึ้น ทุกก้าวห่างจากบ้านคือก้าวที่ใกล้เสรีภาพ แม้ความเจ็บปวดจะยังตามหลอกหลอน เมื่อเงยหน้าขึ้นเธอเห็นแสงจันทร์สาดเหนือฟ้า แสงนั้นอ่อนโยนและนิ่งสงบ เธอปล่อยลมหายใจยาวราวกับปลดพันธนาการ พร้อมกระซิบกับตัวเองเบาๆ บางครั้งน้ำตาก็พาเราไปเจอความจริง และในคืนนั้นเองเธอเลือกเดินต่อไป แม้ไร้ครอบครัวเคียงข้าง แต่เธอได้ก้าวออกจากพันธนาการของเงินตรา และโอบรับหัวใจของตัวเองไว้อย่างมั่นคง